สวัสดีครับ ผมนายปฏิพัทธ์ ตันติกมณีมิตร นักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง สาขาพละศึกษา วันนี้จะมานำเสนอการเลี้ยงลูกฟุตซอลครับ
ท่าที่หนึ่งนะครับ การเลี้ยงบอลด้วยฝ่าเท้า วิธีการทำนะครับ ใช้ฝ่าเท้าคลึงบอลไปด้านหน้า หรือใต้พื้นรองเท้าครับ ท่าที่สอง การเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้า วิธีทำนะครับ ใช้หลังเท้าแตะบอลไปข้างหน้า การเลี้ยงลูกฟุตซอลถือเป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญมากในการเล่นกีฬาฟุตซอล ประโยชน์ของการเลี้ยงลูกฟุตซอลนะครับ หนึ่ง ควบคุมบอลได้ดี สอง หลบคู่ต่อสู้ได้ สาม สร้างโอกาสยิงประตู สี่ ช่วยให้ทีมบุกได้ง่ายขึ้น ห้า ทำให้เล่นคล่องและมั่นใจ